ครับผมพามาดูแม่ค้าเขาขายนะฮะแบบธรรมชาติธรรมชาตินะนะครับผมอ่า ห้องอย่างก็เนี่ย ห้องอย่าง
กำใจว่า
กับไต้ว่าอย่าง
น้อยน้อยหมื่น
น้อยมือนะ
เออบางน้อยหมื่นอ่ะเนี่ย
มาเคยมึนจ้ะ
โอ้ <laughs> บางเหมือนกันเลยเนาะ
กำดอยว่าอย่างกำดอยเอา กำดอยว่าอย่าง <laughs> เออ
น้อยไปครับ
กำไต้กำไต้คือเหมือนกำดอยว่าอย่าง
ว่าแน่ แอมร้อยติร้อยยังมีแล้ว
โอ้ที่ดอยเมีย
ก่อนมี
หมูจักอ่ะ เอาสมบัติแทงอ่ะ
แต่ร้อยยังมีอะไรปลูกเกยแต่ก่อนอ่ะ
เอามันยำมีเนาะอันนี้มันมาใหม่เนาะอ๋อดอยนี่มีอ่ะ แล้วว่าจอมกำไต้เห็นคือมันก็ว่าคือมันเนี่ย อันนี้เรานอนนี่เหรอ
ป่อง
นอนไปว่าอาปองครับผมนะนอนไปว่าอาปองนะภาษาลัวหรือว่าภาษานะครับผมขายขายก็เหอบานก็เหอ
อ่ะป่องก็คือสามบาท
สามบาทอันนี้เหรอ
อันนั้นสิบบาท
อ๋อสิบอันนี้สิบบาทอ่ะ ผูกว่าวะ แล้วผมอ่าเป็นเรียกว่า มะเขือมื่นนะฮะภาษากลาง เอ่อไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนะงงๆไว้นะฮะมาดูแม่ค้าอาชาวตะดอยเขาขายนะยืนถือจ้องใหญ่ๆมานั่งขาย <laughs> ขายหน่อขายสองอย่างนะครับผมหน่อนี่เท่าไหร่ก็สามบาทเดียว หน่อถ้วยละ <coughs> ยี่สิบบาทหน่อบงหน่อสร้างหน่อไรหน่ออย่างนี้
นั่นอะไร
หน่อไร อ๋อหน่อไรอันนี้อันนี้อันนี้ก้าวเป็นมา
อันนี้ซื้อบน
แล้วผมอ่าก็มาดูแม่ค้าเขานั่งขายนะจะมี อ่ามะเขือมื่นแล้วก็หน่อนะครับผม ก็มีสองอย่างก็มานั่งขายกันนะอ่ะเรียกว่าอาหารท้องถิ่นชุมชนธรรมชาตินะครับผม ก็เรียกว่าอ่า วิถีชีวิตนะครับผมการทำมาหากินนะฮะก็พี่น้องชาวไต้ดอยนะฮะ เผาลวดนะครับผม หนอนี่ว่ากำดอยเหมือนกันมาบ้านจ้ะจริงเหรอ
อะปอง
อ๋อหนอนี่ภาษา ดอยฮะลว อ่าเรียกว่าอาป่องนะครับผมก็ ชาติพันธุ์ก็มีหลากหลายนะครับผมภาษาท้องถิ่นมั่งภาษากลางมั่งนะครับผมบางทีก็อาจจะไม่รู้จักครับผม ขอบคุณครับผม ครับผมนะฮะพามาเที่ยวตลาดชนเผ่านะผมมาในตลาดชนเผ่า มาดูเขาขายนะฮะผักพื้นบ้าน เคยไปถ่ายทำตรงตรงตรงเป็นต้นที่ตุกตรงนี้นะฮะจะได้เห็น เอาไหนมานี่ เชียงตุกมาอ๋อ อะไรเหรอห้องเหรอพักเหรอพักพักหนามเนี่ย พักหนามมา อ๋อหาว่าซื้อไปนะ กะ ซื้อไปมาเนาะ มาได้ก็เหรอนี่ ครับผมผักหนามมาละสิบบาทก็เห็นมันแก่ก็เนี่ยมันแก่ก็ อ๋อฮะพุทธหันที่ยอดเดี๋ยวครับผมผักหนามนะตรงนี้จะเป็นหนามเดี๋ยวดูมาละสิบบาทมาจากเชียงตุงนะผม อ่าผักตรงนี้เนาะมันจะเป็น อืมไอยอดมันก็กินได้เหรอ อ๋อครับผมผักหนามเชียงตุง เอ๊ะเขาไปเก็บเถินเก็บปลาเนาะ ผักกูดเหรอผักกูดเหรอ อ๋ ผักกูดมัดละห้าบาท ผักกูดห้าบาทผักบุ้งมัดห้าบาทนะแต่ผักหนามนี่ ใช้จิ้มน้ำพริก จิ้มน้ำพริกนะผมผักหนาม เขาบอกว่าจิ้มน้ำพริกมะกอกน้ำพริกถั่วลิสงนะผมผักหนามนะผักพื้นบ้านท้องถิ่น ชุมชนนะตอนนี้ตลาด กาดมั่วชุมชนชาวไทยที่แม่สายนะผมแล้วก็มาเจอขายผักหนามนะผักตัวนี้ก็ เป็นผักออกตามธรรมชาติ ออกในป่าเนาะ ครับผมออกในป่านะอ๋อ ปลาละสิบบาท ดูกัน อ๋อบักแกกัน อ๋อ ครับผมหนามเพียบ อ่าเรียกว่าผักหนามนะหนาม อ่าผักหนามจากเชียงตุงมาสิบบาท อยู่บ้านไหนนี่เอาไหนมาขายบ้านไหน ฮะหัวหน้าอ๋อบ้านหัวหน้าเนาะ ครับผมผักหนามอ่า จากเชียงตุงมาขายแม่สายมาละสิบบาทนะฮะ ขอบคุณครับผม ครับผมมาดูสินค้าแปลกๆอีกอย่างหนึ่งนะช่วงนี้ชาวไทยกำลังนั่งขายอ่าตรงนี้เหลืองๆนี่เป็นเห็ดนะครับผม อ่าเห็ดนะฮะไม่เคยเห็น อ่าเห็ดอย่างก็
เฮ็ดปีกเหลือง
เห็ดเป็นเหลืองฮะ
ปีกเหลือง
เอาเอาที่ไหนมา
เอาตังยังสูงขึ้นมา
ที่ตุงพุทธมา
เออ
อันนี้ออกเถื่อนออกป่า
ออกเทินออกป่า
อ๋อเห็ดปีกเหลืองนะครับผมไม่ค่อยจะได้เห็นดูใกล้ๆนะฮะ อ่าคล้ายๆเห็ดหูหนูนะแต่มันสีเหลืองๆนะแม่ค้าเขาเอามาวางเป็นกองขายขายกองก็หือนี่
เออห้าบาทเนี่ย
ครับผมกองละยี่สิบบาท
มีในเป็นมีอย่างปอกไง
อ๋อเนี่ย มีในมือปอกนะ ครับผมแม่ค้า
เป็นเฮ็ดพานนี่ออกเป็นก็น่ะเฮ็ดพานออกทีเดียววะน่ะ
แล้วเห็ดฟ้าเนี่ยมันออกไปนี่มันมา
พานออกมาหลายเถอะ
เอามากมาหลายเด้อ
ไม่อีกเกะ
อ๋ออันนี้ออกในเถื่อนในป่ากะ อ๋อเห็ดปีกเหลืองนะครับผมไม่ค่อยไม่เคยจะได้เห็นนะเห็ด เอามาจากเชียงตุงนะครับผม
ได้หน่อยนอนวัดก็น่ะเนี่ย
อ่าแม่ค้าขายกองละยี่สิบบาทเอาจากเชียงตุงมาขายนะครับผม อันนี้กล้าเป็นมากล้าเป็นมากะอ๋อ
ชอบย่อยเขามาสอง ชอบย่อยชอบย่อยชอบย่อยเฮ็ดเฮ็ดชาติเหลืองเฮ็ดปีกเหลือง
เห็ดปีกเหลือง
ลำปางชอบย่อยเขา
อันนี้อันนี้เอาเอาแค่กินนะดอก
ท่านออกแล้ว
ครับผมเห็ดปีกเหลืองนะไม่ค่อยจะได้เห็นเห็ดธรรมชาตินะครับผมก็เรียกว่า
ก็เสียออกเลยเบิดปลาโม่ว่ะออกคนเลยว่ะ
นานๆเห็นครั้งหนึ่งนะ อ่าเดี๋ยวเขาซื้อเขาขายกันนะครับผม กองละยี่สิบบาทนะเห็ดปีกเหลือง
กูโรยท่านหมาเหนือท่านเนี่ย ปีกเหลืองว่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม ครับก็มีลูกค้ามาซื้อนะครับผมกองละยี่สิบบาทนะเห็ดปีกเหลือง ก็ไม่เคยเห็นนะครับผม เรียกว่าของกินท้องถิ่นชาติพันธุ์นะครับผม ก็มีคน ถ้านิยมรับประทานก็ซื้อกินฮะกองยี่สิบบาทไม่ไม่แพงนะครับผมเห็ดปีกเหลืองจากเชียงตุง
ก็ออกใหม่ขายด้วยงั้นเลยยะ เหลืองอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม ครับผมมาดูผักอีกอย่างหนึ่งนะผักพื้นบ้านมาดูผักอะไรนะครับผม เดี๋ยวดูก่อน ผักอะไรอย่างก็
ทางหนู
ผักขางหนู อ่าผักขางหนูอ่ะ ครับผมอ่าเป็นผักพื้นบ้านนะฮะอ่าบ้านเราน่าจะเรียกคล้ายๆอย่างผัก เอ่อ อ่าไม่รู้ว่าผักอะไรนะแม่ค้าเขามานั่งขายเลยหนึ่งกองขายกองก็หือดิ
ไอ้กองสิบบาทเออ
สิบบาทราคาสิบบาทไม่แพงนะครับผมเอาไปครับน้ำพริกอ่ะ
มาจากมาจากพี่ ขายแฮมแน่ เออขายแดงแล้วไม่เจ็บช่องนะ
บอกแล้วขายที่ปริมาลามาขายแล้วนะ ครับผมก็เป็นผักนะครับผมผักพื้นบ้านนะ กองละสิบบาทครับผม
บอกข้าพวกนี้หรือ ฮะ